เปียกหน้ากันเลย นะคนโอ้โล
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ อยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับ ตะเลมครับ โบกรถจมครับ โอ้
ให้เคยบอกรถจมไม่จะขับจมแล้วเอาคนขับเลย เออเอาเอาลงก่อนลงก่อน จอ เออจอสั้นจอสั้นหน่อย
นี่เอาอันนี้จอมนี่
รถเขาเขาชื่ออะไรนะพี่นัทเขาชื่อพี่ตั้มใช่ไหม
ครับ อันนั้นอันนั้น นัดนัด
ฮะ
ก้อยก้อยขมุเจนใช่ยัง ซาเลยมุบานเนี่ยอะไรไปเที่ยวมุ
รถพี่ตั้มครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อเขานะพอ จบครับ จบข่าว เอาไปแก้ว
ที่ได้เอิร์ธตลิมไม่เต้นเลย
ไอ้ต่อยต่อยต่อยไอ้เดิมมุอันพลิก
จุดจบของพี่ตั้มครับ
ตอนนู้นเดิมมุโอ้ย
เขาชื่อ
ตาใจไหนเนาะ
โอ้ยเฟอร์เจนรุ่นห้าเลย
เยี่ยมกัน
มวยโอมวยโอ โง่ เฟอร์เจนกี่ดักไม่แล้ว
เออขึ้นไปหลับมือเยี่ยมยัง
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ตอนนี้กำลังย้ายรถแมคโคร พี ซี สองร้อยมาครับ โดยกำลังขุดข้างหน้า
ได้ไหมมันจะอยู่ไหมแค่นั้นแหละ
นั่นแหละมันมีใครมากใครเจ๋งเนี่ย
มาทางผมป่วยทำ
มันจะจงดิ มันจะจง
โอ้จะจองเขาอยู่ไหนไหนไม่รู้
ไม่อยู่ตรงนี้เอง ตรงกันไหมเป็นไหนว่าไหนว่ารถไถ
เพราะว่า
โอ้ยไป
เขาวางไหน
พี่ออดไปติดแอร์
โอ้จะจง
เจี๊ยกก็ไปใส่มอง
จะจงดิ
จองบ่เห็น อย่างว่าบ่เคยใส่การ
เนี่ยครับ
กูเคยใช้บริการนะ
กำลังคุยคุย
ไหลลง
อะไร
สไลด์ สไลด์ครับมันสไลด์ลงมาอย่างนี้
จนคนมาถ่ายคลิปไปแล้วอยากได้เนี่ย
นี่ไม่เกี่ยวดอก
ช็อตเด็ดนี่
ตะเลมมาโบกเอกเดินหน้าไปเอก
ติดคันน่ะ นั่นแหละถึงว่า
รถไถก็หาไม่ได้ด้วย
ยึดมันจะแห้งเหรอ
พอดีมันดันโหลดออกวานนี้มันกองขวา
โอ้ ติดคานหน้าแล้วครับ
เอาพุ่งมาดิเมา
อยากอยากกันอยู่หมดเกิด
เฮ้ยหมดต้องทำไกลจริง
เมื่อกี้ได้มันดังแกรบ
คนกับ ต้องคน โอ้ยเท่เท่กี่ห้อง
อืมเดี๋ยว
ก็วันเธอการมัน
เยี่ยมไป
ขึ้นไหมรถพี่ตั้ม
เล็กน้อย
โยกโยกโยก โยก
เออ
โยก
มาแล้ว
โยกมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยหน่อยนึงถอยจากหน่อยนึง
พี่ตั้มพี่ตั้ม ผมว่าขูดอันนั้นออกก่อนเถอะ มันติดบักนี่ไหม
มันติดค้าตัวนี้
เออมันติดอันนี้ไหมมันโยกมาไม่ได้มันติดพัก
ติดปากนี่เห็นไหม
ดินมันส้นข้านหนา
อันนี้พอดี พักหลังอะ
ไอ้นั่นนั่นโกยไอ้โลหลัง
เห็น ดินมันติดอยู่ข้านหนา
เกือบได้นะเกือบอยู่
เนี่ยมันติดบักนี่พอดีเนี่ย
ให้มีระยะ กว่านี้นิดหนึ่ง
ทีนี้ครับดินดินมันติดอยู่ข้านหนาเกี่ยวบ่
เกี่ยว
ดันเลย
พี่ตั้มรู้สึกยังไงครับ
เอารถไปจองว่าคน
เอาว่าแต่
รู้สึกรู้สึกได้พัก ขับทั้งวันเนาะไม่ได้จอดดูดีเลยอ่ะ ช่วงนี้ไม่ไม่มีใครจอดเลย
เราโยก เราให้ได้จังหวะโยก ไกลแล้ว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 มาแล้วมาแล้ว ไกลแล้วไกลแล้วมาแล้วโอ้โหสบายแก้ว ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้โหต้นยางต้นยาง พี่นัทขนาดรถพี่ตั้มขนาดนี้พี่นัทจะยังไงเนี่ย
โอ้สบายครับ
สบายเนาะ สำคัญมันจะเข้าได้ไหม
คุณอาจะได้ดู
ได้ของมันใจมัน
ผมจะเอาไปถึงข้างในเลยป่ะ โอ้พี่ตั้มเจ้าโหดแท้ ว้า หืมพี่ตั้มพี่ตั้ม หลังคาหลังคาหลังคา ไปครับมันแคบครับ <laughs> พี่ตั้ม งานเข้าพี่ตั้มเลยครับโอ้ ไป
ไอ้ยักษ์มันจะเข้ามาได้เหรอ
นั่นเลยดิ ต้องเดินหน้าไปนู่นถอยหลังมานี่แล้วนั่น เออต้องเอาหน้าเข้ามาเลย อ่ะ ต่อไปครับเป็นคิวเจ้ายักษ์หรือว่าพี่นัทเฮลบอล กับคันใหญ่ๆครับกับที่แคบๆ พ้นพ้น อ๋อตัดเลย นี่ครับ ตัดเลยครับ
โอ้โดนจ้าทั้งที่มันพิ้วเลย
นี่ครับ ถ้าเจ้ายักษ์มาต้องตัดครับ
หน้ามาเลย
<laughs> พี่นัทบอกไม่น่ามาเลย
ต้องถอยออกมาบ้างเงี้ย
อืม เอามาดูรถ เจ้ายักษ์ครับเข้ามาเท กับที่คับแคบครับ ตัดออกไปแล้วอันไหนขวางตัดออกหมดครับ อู้พอดีรถเหรอ ว้า นี่ครับถอยเท ไปไป ไป ไปไป ไป พี่นัทมันจะติดหลังคาไหม ต้องดำตรงนี้แหละเนื่องจากมันติดหลังคาครับ โอ้ พี่นัทบอกว่า ฮะ พี่นัทบอกว่าไม่น่ามาเลย ถอยออกครับ โอ้ ไปไปไป ลำบากครับ ทางแคบพอดีกับเจ้ายักษ์เลย ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ